สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับน้องชาย
สวัสดีครับ ผมเพชรเดินชนดาบรันสารคามครับ
อ่า วันนี้ก็กลับมาชก ทู โฟร์ ยู อีกครั้งหนึ่งเราชกคู่สองปะ
ครับ ครับ
เจอกับ
อ่า เหนือศิลา
เหนือศิลา
ครับ
วออุรชา
ครับ
เป็นไงบ้าง โอ้โห เห็นตัวแล้วเป็นไง ดีดีขึ้นไหม
ดี
ดีขึ้นนะ เพราะหลังๆเราเจอตัวสูงนั้นเลย
ครับ ครับ
นี่ก็สูงกว่าเรานิดเดียว
ครับ
น้ำหนักไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหา
เรามาเท่าไหร่ครับ
อ่า มาเกินจุดสองครับ
ครับ ก็ลดแป๊บเดียว
ครับ
นะครับ ผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง แพ้ใครบ้างอะ
แพ้แก่นแก้วแล้วก็สิงห์เพชรครับ
อืม แพ้ยอดฝีมือจากสอบุญมีฤทธิ์ทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
คราวนี้เจอมวยบู๊
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็ชอบครับ
อ่า
ชอบมวยสไตล์เดียวกัน
ไม่ไม่ต้องไล่ให้เหนื่อยนะ
ครับ
เราวัดกันเลยใครหนักกว่ากัน
ครับ
ใครแกร่งกว่ากัน
ครับ
ซ้อมมากี่วันไฟนี้
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ผู้กองรัน
อ่า ครับ
ครับ ปล้ำกับใครบ้าง
อ่า พี่ฟ้าประทาน
อืม
อ่า แมกนัม แล้วก็ อ่า ก้องกุลาครับ
ครับ หมอกล้องกุลาตอนนี้ก็ไปซ้อมอยู่ด้วยกันแล้ว
ครับ
นะครับ ร่างกายสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับ
น้ำหนักตัวน้ำหนักเวทนี้โอเค
โอเคครับ
อ่า เราเดินยกไหนดีหรือว่าเป้งแรกก็เดินเลย
อ่า ไฟต์นี้จะเดินยกแรกเลยครับ
จริงป่ะเฮ้ยทำไมอ่ะ
ครับ จะ
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอแบบมั่นใจพละกำลังเหรอ
ครับ ครับ
อ่าแฟนมวยก็ตามเชียร์ได้เลยนะครับคู่สองช่องทูนะ
ครับ ครับ
อ่ะส่งท้ายครับปีนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อ่า สิบเจ็ดปีครับ
จากจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
น้ำหนักปล่อยๆก่อนคุมประมาณสัก
อ่า คุมสี่ห้าโลครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบห้า ห้าสิบหกครับ
อ่า คุมสี่โลไม่เกินนี้
ครับ
นะครับ อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับ
อ่า เย็นนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ นี่เพชรเดินชน
ขอบคุณครับ
ดาบรันสารคามนะครับเนื้อตัว ขอบคุณครับ ฝรั่งเลย เพชรศิลาครับ วันนี้ลดหนักเท่าไหร่
ปอนด์จุดเจ็ดครับ
ปอนด์เจ็ดตอนนี้เหลือเกินอยู่ ศูนย์จุดห้า ได้แน่นอนเนาะ
ได้
ผลงานล่าสุดต่อยใครไว้อ่ะ
ต่อยเพชรในไรครับ
เป็นไง
ก็ชนะคะแนนครับ
อ่า ผลงานล่าสุดก็ชนะไปแล้ว ซ้อมเยี่ยมไหมไฟนี้
ครับสามอาทิตย์
ครับ ประมาณสามอาทิตย์เนาะ น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสี่ห้าสิบห้า
อ่า ไฟนี้เราใช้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 ชื่ออะไรนะ เดือศิลาใช่ไหมเออไม่ใช่หนองหันเล็กนะ
เหนือศิลาครับ ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไฟที่แล้วประเดิมชื่อสวยไปแล้ว วันนี้วางแผนไว้ยังไงอ่ะ
ก็ต้องรอดูเขาด้วยครับเขาจะมาไง
เขา ทรงคล้ายๆกันเตะขาต่อยหมัดเหมือนกัน
ครับ
เราก็ซ้อมกับพวกเพชรศิลานะ
ครับ
กับใครอีก
แล้วก็นี่ครับเพชรสีมาสลามดำแล้วก็
อ่า
ไอสิบหก
โอ้
แล้วก็ชายทุน
โอเค ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะ
ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
อ่า พูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึง
ก็เต็มที่นะครับคืนนี้ครับฝากเชียร์เลยครับ
ครับชก คู่สองเนาะ
ครับ
โอเค น้องอาหารเล็กนะครับ หรือเหนือศิลาวออุรชาครับ